ไผที่ยังบ่มีของกินกินแลงเนาะ สามารถเอาเป็ดอยู่เทิงหลังไดโนเสาร์เอาไปปิ้งได้ <laughs> โตใหญ่พอสมควรเลย ไผที่ยังบ่มีของกินก็สามารถเอาไดโนเสาร์ไปปิ้งได้ ผู้ใดว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วยังมีอยู่เด้อ เป็ดน้อยสิเอาไดโนเสาร์ไปปิ้งบัดนี้ <laughs> มื้อนี้เราสองคนสิออกอาละวาดทุ่งเพื่อมาหาผลไม้กินเนาะ ไดโนเสาร์กำลังงอนเป็ดน้อยอยู่ว่าสิเอาไดโนเสาร์ไปปิ้งว่าซั้น สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ลมแรงแรงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้กลับมาหนาวคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง เราก็พากันมาเลาะหางัว งัวตัวผู้มีคนสนใจเนาะ สนใจอยากได้ไปเลี้ยง เราเลยสิออกมาเบิ่งว่างัวผู้เรานี้ยังบ่ทันได้เข้าในบ้านบ่เนาะ เราสิมาลัดงัวเป็นเวลาสิบห้านาฬิกาเนาะมื้อนี้ อากาศหนาวเย็น หนาวเย็นพอสมควรเลยพี่น้องเอ้ย เราสิพากันมาหากินผลไม้ตามทุ่งเนาะว่าสิมีหยังแหน่ เราสิไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ปะ เป็ดน้อยกับไดโนเสาร์สิพาไปเลาะทุ่ง บัดนี้โตเกียวก็เห็นงัวฝูงหนึ่งเนาะพี่น้อง ฝูงนี้สิมีงัวเราบ่น้อ เราสิมาเบิ่งนำกันเนาะ งัวหลายเจ้ามาอยู่นำกันพี่น้องเอ้ย แต่ละคนก็จะจื้อเอางัวไผงัวมันเนาะ งัวสิไล่ชนบ่ว่าใส่ชุดอันนี้มาหางัวว่าซั้น บ่อนนี้เหลียวมานี่เบิ่งคืออุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง บ่แม่นหญ้าเนาะ เป็นสวนอ้อยที่เพิ่นมาปลูกไว้ ทางบริษัทน้ำตาลเพิ่นแหละเพิ่นมาปลูกไว้ ลมแรงบ่แรงให้สังเกตร่มของเราเลยเกือบปลิว คือบ่อนนี้เพิ่นปลูกไว้แล้วเพิ่นอ้อมตาหน่างดำไว้เนาะ เพื่อบ่ให้งัวเห็น ถ้างัวเห็นนี่เพิ่นสิบุเข้าเลย มารวยเอาหูมาโต้ลม <laughs> นี่เราสิพามาเบิ่งต้นส้มเสี้ยวเนาะ หมากเพิ่นเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวโตเกียวเพิ่นสิมาลองกินเบิ่งว่ารสชาติเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะ ต้นดกอีหลีบางคนเพิ่นก็สิเอาไปใส่ต้มปูต้มปลาแล้วแต่ผู้มักพี่น้องเอ้ย แต่ส่วนหลายเพิ่นสินิยมกินยอดมันหลายกว่า ให้โตเกียวแกะออกมาว่าในเพิ่นแก่แล้วบ่เนาะ นี่เรามาเบิ่งในมันนำกันเลย รสชาติของเพิ่นก็สิส้มส้มเนาะหมากเพิ่น นี่ในเพิ่นตึงแล้วเดะพี่น้องเอ้ย ให้โตเกียวซิมเบิ่ง โตเกียวซิมไปก็งงไปเนาะ รสชาติแบบบ่มีรสชาติเพิ่นว่า บ่ส้มบ่หวาน บ่กินดีกว่าเพิ่นว่า <laughs> <laughs> ต่อมาเนาะ ต้นมะกะทันต้นนี้นะ บ่มีทั้งใบ และก็หมากก็บ่ค่อยมี เดี๋ยวเราสิมาลองซีมเบิ่งว่าสิเป็นหมากหวานบ่เนาะ ไดโนเสาร์กับเป็ดน้อยก็สิพากันต่อยก่อน นี่โตเกียวว่าต้นนี้หวานกว่าหมู่เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าบ่ค่อยมีหมากแล้วพี่น้อง มีคนมาเก็บไปหลายเติบแล้ว เราก็สิมาพาดเอาเลย ใบก็ยังบ่ยั่งเนาะ ต้นมะกะทันแถวนี้ถือว่าหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ไผอยากกินส้มก็สามารถมาเก็บเอากินได้เลย ต้นน้อย ต้นน้อยเพิ่นก็สิเป็นหมาก บ่อนนี้ก็มีเนาะ สามารถยื้อเอาได้เลย บักทันว่าซั้น คันหมากใหญ่แล้วเพิ่นสิเอิ้นอิหยังเกาะ พุทราบ่ ต้นนี้ก็บ่ส้มบ่หวาน เอ้ย บ่หวานเนาะ ส้มพอดีกินโตเกียวอะ พากันมาเลาะทุ่งมื้อนี้ก็เห็นฝูงงัว ฝูง ฝูงงัวสองฝูงเนาะพี่น้อง บ่เห็นงัวเฮามื้อนี้ ต้นนี้หั้นน้อยแรงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหมากหั้นก็ถือว่ามีอยู่เนาะ หมากเพิ่นสิกรอบกรอบ ก็แล้วก็สามารถเอาไปกินกับแจ่วได้เลย เราก็สิพากันเก็บเอาไปกินกับแจ่ว เพราะว่าแจ่วเราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เป็นผลไม้ตามทุ่ง เห็นแบบนี้ก็คิดฮอดตอนยังน้อยเนาะพี่น้อง ตอนยังน้อยนี่ไปหาเลือกกินเลย เอ้า อัน อันนั้นเกาะเพิ่น <laughs> หนามหมากกะทัน ยามนี้เป็นยามของหมากกะทันเนาะ ทางข้างเราก็สิเป็นสวนอ้อยแบบใหญ่ขนาดพี่น้อง ก็คือนาแถวนี้นี่จะเป็นนาเฮือเนาะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ด เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาหลายปีแล้ว เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่อนนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นย้ายไปอยู่บ่อนใหม่แล้ว ก็ปะให้เป็นนาเฮือ บัดทียามฝนมาก็ฝนตกมาหญ้าเพิ่นก็สิป่งเนาะ ป่งแล้วก็ให้งัวมากินแถวนี้ คันห่มจนปืด ป๊าดโต ลมแรงบ่แรง แรงกะดักกะด้อ บัดนี้เราก็สิมาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้น่ะโตเกียวว่าหวานพี่น้อง ต้นหวานแล้วใบเพิ่นสิน้อยๆเนาะ หมากเพิ่นก็น้อยๆ แซ่บเพิ่นว่า แต่ว่ามันบ่ค่อยมี เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นหนึ่งนี่จะเป็นต้นที่ดกกว่าหมู่ ดกที่แบบว่างัวไปเฝ้ามองเลยพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อนี่งัวเพิ่นสิไปจุ้มกันอยู่บ่อนนั้นเนาะ เพราะว่าดก อันนี้บ่ค่อยดกปานใด โตเกียวก็หาเซาไข่ใหม่เนาะ เพิ่นอยากกินส้มเพิ่นว่า อยากกินส้มเราก็มีแต่ส้มหมากกะทันนี่แหละ เพราะว่าหมากม่วงก็กะหาเป็นดอก เว้าแล้วก็ฝนก็ยังบ่ตกเลยเนาะพี่น้อง ตกห่ำดอกมะม่วงแล้วก็ห่ำไข่มดแดงเนาะ ไข่มดแดงก็ยังบ่ตึงดอก ถ้าเพิ่นตึงเนาะ เดี๋ยวเราสิพาไปแหย่ไข่มดแดง เอามาก้อยกินเนาะ โตเกียวถือแจ่วมานำ น้องน้อยก็อยากนำเด้ว่าซั้น หมากกะทันแถวทุ่งนานี่ อยากกินต้นใดก็เลือกเอาโลดพี่น้องเอ้ย บ่มีเจ้าของ <laughs> ไปบัดนี้เราสิพาไปเบิ่งต้นที่ฝูงงัวเพิ่นหุ้มอยู่เนาะ เว้าแล้วก็เป็นตาอีตนงัวเดะพี่น้อง ยามนี้น่ะบ่ได้มีแนวกิน เบิ่งหญ้าก็ตายเบิดแล้ว เว้าพื้นเฟืองก็มีบางคนผู้ที่บ่หวังดีเพิ่นก็ไปจูดเนาะ เป็นกองเฟืองกองหยัง เพิ่นก็มาหากินหมากกะทันที่เพิ่นหล่นนี่แหละ เราก็สิฟาดลงให้เพิ่นกินแหน่ แล้วก็เราก็เก็บเอาแหน่เนาะ ต้นนี้ดกกว่าหมู่พี่น้อง งัวไผเราก็บ่รู้จักเนาะ มีงัวหลายฝูงบ้านเรา เราปล่อยไปตามธรรมชาติ ค่ำมาแล้วเพิ่นก็สิมาเองเลย นี่น้องน้อยสิพามาเบิ่งเลย ต้นนี้หั้นหมากใหญ่ และก็ดกแรง เต็มต้นเลย ป๊าดโต แต่ว่าเรือนหลังนี้เพิ่นบ่มีคนอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นย้ายออกไปแล้ว โตเกียวก็สิฟาดฟาดฟาด งัวเพิ่นก็มาจอบกินคุมื้อพี่น้อง น้องน้อยก็อยากให้ฝนตกไวๆเนาะ หญ้าจะเขียว แล้วก็ให้งัวเพิ่นกินหญ้า เราก็ถือน้ำมาล้างอีกเด้อพี่น้องหมากกะทัน เพราะว่าหมากกะทันเพิ่นก็มีขี้ฝุ่นเนาะ วันนี้คนไข้ออกอาละวาด อาละวาดเพิ่นอยากกินส้ม ต้นทางหลังนั่นก็เป็นต้นมะม่วงเนาะ เพิ่นยังบ่เป็นหมาก กินหมากกะทันไปก่อน หมาเราเพิ่นมักเห่าแบ้พี่น้องเอ้ย แบ้เพิ่นก็มี มีอาวุธป้องกันตัวเองก็คือเขาของเพิ่นเนาะ หมาเราหาถูกแบ้เพิ่นชนเทื่อหนึ่งก็คือท้องนี่เลือดออกเลยพี่น้องเอ้ย อันตราย แบ้เราพัดมักเห่า เออ หมาพัดมักเห่าแบ้ บ่แม่นแบ้เราเด้อ เป็นแบ้ของเจ้าของเรือนหลังนี้แหละ แต่ว่าเพิ่นย้ายออกไปแล้ว แบ้เพิ่นก็ยังมาอยู่นี่อยู่เนาะ โตเกียวก็ฟาดลงเลย ตอนนี้หาเป็นช่วงพักโรงเรียน พักเรียนหนึ่งเนาะ ก็เลยหมากกะทันยังมีอยู่ แต่อีกประมาณสองสามมื้อเพิ่นก็สิพากันเข้าโรงเรียน แล้วก็เพิ่นก็สิ นักเรียนเพิ่นก็สิมาเก็บเอาไปกินส้มก็สิเบิดแหละพี่น้องเอ้ย วัยกำลังกินกำลังนอนว่าซั้น ดกแฮงอีหลี บัดต้นส้ม ต้นส้มผัดหมากใหญ่ บัดที่ต้นหวานผัดหมากน้อย ดึกจนไม้หักโตเกียวก็ได้ บาทสุดท้ายเพิ่นว่า บาทสุดท้ายขอเน้นๆ อ๋อ สุดยอดเลย เก็บเอาแล้วก็มานั่งกินเนาะบัดนี้เนาะ ฝูงงัวนี่อยู่นี่เลย เพิ่นสิหากินใบไม้ ใบขี้เหล็กหั้นนะพี่น้อง นี่เฮามาให้เบิ่งเลย หมากใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนี่ สุกแล้ว สุกเพิ่นก็ยังบ่หวานเดะ ก็รสชาติสิส้มๆ น้องน้อยสิเอาแจ่วให้เพิ่นบัดนี้ ล้างเนาะ ล้างแล้วก็กินกับแจ่วแซ่บๆ หวังว่าโตเกียวสิเซาไข้เลยเนาะ ได้กินส้มสมใจอยาก ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง ไมค์ของเรานะเกิดอันอิหยังกะทันหันบ่รู้ อยู่บ่อยู่ก็บ่ได้ยินเสียงเนาะ เราก็เลยได้มาพากย์เอา โตเกียวก็บ่ได้ออกคลิปประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย หลายๆคนก็คิดฮอดโตเกียวว่าซั้น มื้อนี้มากินส้มให้เบิ่ง <laughs> หลังจากกินส้มแล้วเนาะ เราก็สิมาจอบเบิ่งหมากเม่าก่อน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็น่าจะเคยเห็นเนาะหมากเม่าที่เพิ่นเป็นพัวคือ คือหมากอิหยังน้อ เป็นพัวเป็นพัวนะพี่น้อง เราเคยถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะ แถวนี้ก็คือเป็นแถวโคก ก็คือแบบนี้แหละพี่น้องที่เพิ่นเอิ้นว่านาโนนเนาะ ยามนี้ก็สิแห้งแล้ง บัดยามฝนพู้นแหละ เพิ่นจั่งสิเขียวขึ้นแหน่เนาะ อันนี้คือพุ่มของหมากเม่าเนาะ แต่ว่ายามนี้นะเพิ่นยังบ่เป็น เราบ่จื่อว่ายามใดหมากเม่าเพิ่นเป็นเนาะ แดดจ๊ะขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าต้นไม้ก็หลายอยู่เนาะ อันนี้คือหลัง หลังของหมู่บ้านเราเนาะ ก็บ่ค่อยมีคนดอกเด้อ มีแต่งัว บัดนี้เราสิเมือก่อนเด้อพี่น้อง สิมาเก็บเอาหน่อไม้เนาะ เป็นแหนงหน่อไม้ โตเกียวจะเอาไปต้ม คนเซาไข้ใหม่ๆอยากกินแต่แนวแบบนี้เนาะพี่น้อง บัดนี้เราก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า สบายดี